ค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้ครูหญิงก็จะมาสอนภาษาอังกฤษบทที่หนึ่งนะคะ เรื่อง About Myself ในหนังสือเรียน Say Hello ของป .หก นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนก็ให้เปิดไปในหน้าที่หนึ่งเลย นักเรียนจะเจอกับตารางเห็นไหม มันมีตารางสีฟ้าอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาเขียนการแนะนำตัวเองกัน อันดับแรกเลยนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเขียนคือ name ในตารางช่องสีฟ้าเห็นไหมคำว่า name name ตรงนี้ก็คือชื่อ ให้เราเขียนชื่อของตัวเองลงไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในนี้เขาจะเขียนว่ามนัสยอดยิ่ง นักเรียนก็ให้ใส่ของตัวเองลงไป สอง age อายุ ตรงนี้นักเรียนก็ใส่อายุของนักเรียนไปเลย สาม address address ก็คือที่อยู่ของนักเรียน อันนี้จะยากนิดนึง แต่นักเรียนสามารถทำได้ค่ะ ในนี้เขาจะเขียนว่าบ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับแปดสิบสอง seventy eight slash eighty two ใช่ไหม ทีนี้เราก็ใส่บ้านเลขที่ของเราเอง บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็ใส่ไป บางขัน อ่า อยู่บางขันใช่ไหม แล้วก็ใส่ลูกน้ำ ตำบลบางขัน อำเภอบางขัน นครศรีธรรมราช รหัสไปรษณีย์ก็คือ สามศูนย์ เอ้ย แปดศูนย์สามหกศูนย์ eight zero three six zero ใส่ลงไปเสร็จแล้วทีนี้สุดท้ายนะคะก็ tel หรือว่า telephone number เขียนย่อๆ T E L tel นะคะ ตรงนี้ก็ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราลงไปได้เลย เอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ เขียนบัตรประจำตัวของตัวเองเสร็จแล้ว ถ้าใครสามารถติดรูปได้ก็ให้ติดรูปนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็ให้วาดรูปใส่ไปก็ได้ แต่รู้ว่าเนี่ยคือบัตรของฉันนะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ เขียนบัตรประจำตัวของตนเองเสร็จแล้ว ทีนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนเขียนบรรยายนะคะ ตามตัวอย่างด้านบนเลย อ่าเขาเริ่มต้นที่ ฮัลโหล ใช่ไหม นักเรียนก็สามารถใส่ตามเขาไปได้เลยนะคะ ฮัลโหล my name is อะไร นักเรียนก็ใส่ไป นักเรียนจะใส่อายุด้วยไหม ถ้านักเรียนอยากจะใส่ด้วยก็ใส่ไปได้ หรืออยากจะเอาเหมือนในหนังสือเลย นักเรียนก็สามารถทำได้ค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ ที่ในข้อความตัวอย่างในหนังสือนะคะ Hello my name is มนัสยอดยิ่ง My address is twenty-seven slash eighty-two ประชารัฐ One Road บางซื่อ Bangkok one zero eight zero zero. My telephone number is zero two five one two zero six six one.